เวลาเราเห็นเครื่องจักรสีเหลืองคันใหญ่ๆกำลังทำงานอยู่ในไซต์ก่อสร้าง หลายคนต้องนึกถึงชื่อนี้เลย Caterpillar ใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังยักษ์ใหญ่เจ้านี้เนี่ยมันมีเรื่องราวการแข่งขันที่แบบดุเดือดมากๆ ของคู่แข่งสองตระกูลซ่อนอยู่ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เจ้าเครื่องจักรกลหนักสีเหลืองๆที่เราเห็นกันทั่วๆไปเนี่ยไม่ว่าจะสร้างถนนสร้างเขื่อน หรือแม้แต่ในเหมืองใหญ่ๆ เอ๊ะมันมาจากไหนกันนะ จะบอกว่าคำตอบนี้อาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้มาจากบริษัทเดียว แต่เกิดจากการรวมตัวกันของคู่แข่ง แถมยังเป็นคู่แข่งตัวฉกาจซะด้วย เอาละเรามาลงลึกเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยครับต้องย้อนกลับไปช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เลย ที่แคลิฟอร์เนียที่นั่นเองครับ ปัญหาเล็กๆ ในการทำฟาร์มได้จุดประกายสุดยอดนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกไปเลย อ่ะ ลองนึกภาพตามกันนะครับ เกษตรกรในแคลิฟอร์เนียยุคนั้นเนี่ยโห มีดินดีมากอุดมสมบูรณ์สุดๆ แต่ดันเจอปัญหาใหญ่เลยคือดินมันนุ่ม มันร่วนเกินไปครับ พอเอารถแทรกเตอร์พลังไอน้ำที่หนักอึ้งลงไปเท่านั้นแหละ จมครับ จมลงไปในโคลนเหมือนทรายดูดเลย กลายเป็นว่าทำฟาร์มแทบไม่ได้ และจากปัญหานี้นี่เองครับที่ทำให้เกิด 2 ตระกูลคู่แข่งขึ้นมา ฝั่งแรกคือตระกูลโฮลต์ที่มีเบนจามินโฮลต์เป็นหัวเรือใหญ่ คนนี้แหละครับที่คิดค้นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกเลย นั่นก็คือระบบตีนตะขาบในปี 1904 เพื่อแก้ปัญหารถจมดินนี่แหละครับ ส่วนอีกฝั่งก็คือตระกูลเบสครับนำโดยแดเนียลกับลูกชาย CL Best บ้านนี้เขาจะเก่งเรื่องเครื่องยนต์เบนซินที่แบบเล็กกว่า แต่ทรงพลังกว่าเครื่องไอน้ำยุคนั้นเยอะเลย แล้วชื่อแบรนด์ระดับโลกนี่ ที่มาของมันก็เด็ดมากครับ เขาเล่ากันว่า ตอนที่กำลังทดลองเจ้าตีนตะขาบอยู่นั่นเอง ช่างภาพของบริษัทก็อุทานออกมาว่า โห มันคลานเหมือนหนอนผีเสื้อเลยแฮะ หรือที่ภาษาอังกฤษพูดว่า "It crawls like a caterpillar." เบนจามินโฮลต์ได้ยินปุ๊บชอบเลย ไม่รอช้าครับ เอาไปจดทะเบียนเป็นเครื่องหมายการค้าทันทีในปี 1910 ถึงแม้ว่าทั้งสองตระกูลจะเป็นคู่แข่งกันมาตลอดนะครับ แต่แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญระดับโลกเกิดขึ้น ซึ่งมันบีบให้คู่แข่งคู่นี้ต้องหันหน้ามาเจอกันแบบที่เลี่ยงไม่ได้เลย พอเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 เทคโนโลยีตีนตะขาบของโฮเนี่ย โอ้โห กลายเป็นของสำคัญเลยครับ ถูกเอาไปใช้ลากปืนใหญ่ในสนามรบ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้สร้างรถถังคันแรกของโลกด้วย แต่พีคกว่านั้นคือ พอสงครามจบ บริษัทโฮกลับเจอปัญหาการเงินอย่างหนักเลยครับ สวนทางกับบริษัทของ CL Best ที่มีเครื่องยนต์เบนซินสุดล้ำ การเงินเขาแข็งแกร่งมาก สุดท้ายกลุ่มนักลงทุนก็เลยกดดันให้ 2 บริษัทนี้ควบรวมกิจการกันซะเลยในปี 1925 ครับ และแล้วในวันที่ 15 เมษายน 1925 บริษัท Caterpillar Tractor ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ และที่น่าสนใจก็คือ ประธานกรรมการคนแรกก็คือ CL Best อดีตคู่แข่งนั่นเองครับ ถือเป็นการปิดฉากยุคแห่งการแข่งขัน และก็เริ่มต้นตำนานบทใหม่ของการร่วมมือกัน พอรวมกันเป็นหนึ่งแล้วบริษัทใหม่ก็ไม่รอช้าเลยครับ เดินหน้าเต็มที่สร้างตัวตนของแบรนด์ให้แข็งแกร่ง แล้วก็กลายเป็นส่วนสำคัญมากๆ ในการพัฒนาประเทศอเมริกาอย่างรวดเร็วเลย ความสำเร็จของเขามาจาก 3 กุญแจสำคัญเลยครับ อย่างแรกเลยนะ ปี 1931 เปลี่ยนสีเครื่องจักรจากสีเทาๆ ทึมๆ มาเป็นสีเหลือง Highway Yellow ที่เป็นเอกลักษณ์คือให้เห็นชัดๆ ปลอดภัยไว้ก่อน 2 ก็ในปีเดียวกันพลิกโฉมอุตสาหกรรมด้วยเครื่องยนต์ดีเซล ที่ทั้งแรงทั้งประหยัด และ 3 คือในช่วงทศวรรษ 30-40 เครื่องจักรของเขากลายเป็นกำลังหลักในการสร้างโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ทั่วอเมริกาเลยครับ แล้วผลงานของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนฮูเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ หรือสะพานโกลเด้นเกตอันโด่งดัง ล้วนมีเครื่องจักรของ Caterpillar เป็นพระเอกอยู่เบื้องหลังทั้งนั้น ไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ยังไปทำงานร่วมกับกองทัพเรือสหรัฐ สร้างสนามบิน สร้างฐานทัพทั่วโลก แถมยังเป็นคนผลิตเครื่องยนต์ดีเซลให้กับรถถัง M4 Sherman ในตำนานอีกด้วย จากที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในอเมริกา Caterpillar ก็เริ่มขยายปีกไปทั่วโลก และมีเรื่องที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกครับ คือบทบาทของพวกเขาในการไปถึงดวงจันทร์ คือในปี 1950 เนี่ย เขาไปตั้งบริษัทลูกแห่งแรกนอกประเทศที่อังกฤษ แล้วหลังจากนั้นก็ขยายสินค้าไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่ได้มีแค่รถแทรกเตอร์แล้ว แต่มีทั้งรถเกรดดิน รถตัก รถบรรทุกเหมืองคันยักษ์ จนกระทั่งปี 1986 บริษัทก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อเป็น Caterpillar Inc. เพื่อให้ครอบคลุมธุรกิจที่มันใหญ่โตขึ้นมากครับ แต่พลังของ Caterpillar ไม่ได้หยุดอยู่แค่บนโลกของเราเท่านั้นนะครับ เพราะมันยังถูกใช้ในการถ่ายทอดเสียงของมนุษย์คนแรกจากดวงจันทร์ด้วย ไม่ได้ฟังผิดครับ ในภารกิจอพอลโล 11 เมื่อปี 1969 เครื่องยนต์ของ Caterpillar เนี่ยแหละครับ ที่เป็นแหล่งพลังงานให้กับระบบสื่อสารบนพื้นโลก ที่ช่วยส่งเสียงประวัติศาสตร์ของนีลอาร์มสตรองกลับมาให้พวกเราได้ยินกันชัดๆ เอาละครับมาถึงช่วงท้ายๆของเรื่องราวนี้กันแล้ว เราจะย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของทั้งหมด นั่นก็คือมรดกของระบบตีนตะขาบที่ยังคงขับเคลื่อนโลกของเรามาจนถึงทุกวันนี้ครับ ถ้ามองในปัจจุบัน Caterpillar Inc. คือบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกไปแล้วนะครับ มีธุรกิจหลักๆ อยู่ 3 กลุ่มเลย คือกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลหนักที่เราคุ้นเคยกันดี กลุ่มพลังงานและการขนส่งที่ผลิตพวกเครื่องยนต์กับกังหันก๊าซ แล้วก็มีกลุ่มผลิตภัณฑ์ทางการเงินด้วย คือให้บริการสินเชื่อ แล้วก็ประกันสำหรับเครื่องจักรของเขาเองเลย ครบวงจรมาก จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ แค่การแก้ปัญหาดินจมให้เกษตรกรในแคลิฟอร์เนีย ใครจะไปคิดล่ะครับว่าจะกลายมาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านวิศวกรรมระดับโลกได้ แต่ไอ้เจ้าตีนตะขาบที่เบนจามินโฮลต์คิดขึ้นเมื่อ100กว่าปีก่อน ก็ยังคงเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนโลกของเราไปข้างหน้า ไม่เคยหยุดเลย
เรื่องราวของ Caterpillar เนี่ยก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า แค่นวัตกรรมเล็ก ๆ ที่เกิดจากปัญหาของชาวนาในวันนั้น มันจะยังสามารถกลายร่างไปเปลี่ยนแปลงโลกในรูปแบบไหนได้อีกบ้างในอนาคตข้างหน้าของเรา